คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเมาส์มอยหลังจากที่น้องลิซ่ามาลงรูปภาพเซตเรียกได้ว่ามีทั้ง แอล เอ ปารีสไทยแลนด์ว่ากลับมาที่ประเทศไทยของเราค่ะน้องลิซ่าไปจุ่มบูกับเจ๊เกลจ้าแล้วก็มีต้าเหนิงด้วยนะคะล่าสุดนี้ค่ะได้เห็นว่าต้าเหนิงเนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะใน ไอ จี ของน้องลิซ่าแล้วก็มาเมนว่าเกลคิดถึงพี่ลิซ่าแล้วอุ้ยงานนี้ค่ะต้องใช้คำว่าเดี๋ยวพี่ลิซ่าก็กลับไปหาแน่นอนจ้าซึ่งจากไทม์ไลน์นะคะนี่ค่ะหลังจากที่น้องลิซ่าลงรูปภาพกำลังจุ่มบูกันนี่นะเขาบอกว่ารูปภาพจากพลอยชาวาลงไว้ก็คือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะน้องลิซ่าลง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแปลว่ามีการดองรูปเอาไว้ สอง เดือนเป๊ะเลยค่ะอันนี้แฟนคลับเขาเมาส์มานะแปลว่า confirm ยืนยันจ้ะเพราะว่าแฟนคลับน้องลิซ่าคือนักสืบชั้นหนึ่งแล้วก็บอกต่อว่าจริงๆรูปเยอะทยอยลงก็ได้ครับไม่อยากเห็นบ่อยๆไม่ต้องตุ้มเดียวหาย <laughs> เอาดีๆอีฉันก็หวีดแทบไม่ทันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็จะพยายามเก็บกิมมิคต่างๆมาให้ได้ชมเด้อนี่นะก็จะมี detail ค่ะอย่างที่กล่าวว่าคุณพลอยชวาลงเอาไว้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมน้องลิซ่าลง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมมีการดองรูปก็คือ สอง เดือนเลยจ้ะแม่นี่นะคะโอ้โหเจ๊เกลก็คือแก้มจำมั่มมากเลยเนาะไปดูจาก ไอ จี ของคุณพลอยชวานะคะอันนี้แฟนคลับเข้ามาเมาส์ต่อเด้อก็เลยเก็บมาเมาส์ต่อเช่นกันนอกจากนี้สำหรับคลิปที่น้องลิซ่าล่องเรืออยู่นะคะเพื่อนๆคือมีการถกเถียงกันเยอะมากเลยนะบางคนก็บอกว่าที่กรีซแต่หลายๆคนก็มองว่ามันคือรูปเก่าทั้งหมดเลยนะคะบางคนก็บอกว่ามันไม่เหมือนทั้งกรีซแล้วก็อันดามันนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเลยคะว่ามันคือที่ไหนสำหรับที่กรีซเนี่ยแอดก็มองว่าน้องยังไม่น่าลงหรอกค่ะตอนนี้อาจจะยังไม่จบทริปเลยก็เป็นไปได้แล้วตัวที่เป็นเสื้อ The White Lotus Thailand นี่นะคือมันดีมากค่ะไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะแต่ว่าน้องลิซ่าใส่คือแบบดูแฟชั่นมากแต่ว่าขอตัวใหญ่กว่านี้ได้ไหมคะอันนี้คือยัดมาไหวจริงๆซึ่งก็มีหลายๆคนนะคะสันนิษฐานว่าเอ๊ลุคหน้าผมน้องลิซ่าในซีรีส์หรือเปล่าคะแต่ว่าชุดเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าถ้าหากว่าใช่จริงๆก็โอ้ my god อย่างสวยเลยค่ะคือไม่ได้ทำผมหรือว่าเปลี่ยนอะไรมากมายนะน้องลิซ่าก็ยังเป็นน้องลิซ่าอยู่นั่นเองน้องลิซ่าของเราก็คือสวยติด glam มากค่ะจังหวะเผลอยังโคตรสวยเลยเพราะว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบนะคะกับภาพนี้ที่ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็คือมีการปรากฏตัวอยู่ที่ห้องแต่งตัวของนักแสดงนะก็คาดว่านี่คือลุคของน้องลิซ่าหรือเปล่าแต่ว่าอะเสื้อผ้าอาจจะไม่เกี่ยวแต่แบบว่าการแต่งหน้าแต่งผมอะไรแบบนี้ค่ะโอ้โหถ้าหากว่าใช่ลุคนี้ก็คือน้องลิซ่ายังคงเป็นน้องลิซ่าอยู่นะคือแบบไม่ได้แต่งหน้าจัดเลยค่ะดังนั้นก็จะแสดงตัวตนของน้องลิซ่าเนี่ยให้ได้เห็นแบบชัดๆไปเลยนะคะใน world ของ LALISA เองก็คาดว่าจะโดนตกไปอีกเยอะเลยละค่ะแถมน้องก็ลง moment เป็นการยืนยัน confirm นะคะว่าน้องลิซ่าไปที่ร้านอาหารของครอบครัว แอล วี เอ็ม เอช จริงๆค่ะและก็น่าจะคุณแฟนนั่นแหละถ่ายให้เนาะคือก่อนหน้านี้มีการหวีดรูปภาพนี้ก็คือตีกันหน้าไทม์ไลน์หนักมากว่าหวีดภาพแอบถ่ายทำไมประมาณนี้นะคะแต่ว่าวันนี้น้องลิซ่าลงเฉลยเองแล้วจ้ะไม่ต้องตีกันแล้วนะจ๊ะลูกสาวไปจริงคือตอนนั้นนะคะน้องลิซ่าก็คือเมาส์มอยหอยสังเก่งมากนะแล้วก็เห็นว่าร้านอาหารนี้นะคะครอบครัว แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยเขาชื่นชอบมากก็เลยมีการซื้อไว้ซะเลยปังมิละแล้วก็นอกจากนี้ค่ะน้องมาลง ไอ จี Story นอกจากจะมาขายของแล้วชวนไปดูบอลพิงค์ซีนีมาใช่ไหมคะ น้องก็ยังมาลงเค้ก Rockstar น่ารักมากเลยค่ะ เป็นเค้กที่น่ารักจริงๆ ว่าแต่ว่านี่มันคือการถ่ายอะไรหรือเปล่านะอ้าวอย่างไรฝากทุกคนไป engage กันด้วยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโมเมนต์เพิ่มเติมค่ะ หรือว่าเบาะแสอะไรจะนำมาเมาส์มอยต่อนะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.